ศูนย์การเรียนชุมชนชาวไทยภูเขาแม่ฟ้าหลวง บ้านแม่ฉางข้าว เป็นศูนย์กลางการจัดการเรียนรู้ในชุมชน ที่จัดตั้งขึ้นเพื่อส่งเสริมการเรียนรู้ตลอดชีวิต เสริมสร้างโอกาสในการเรียนรู้ ถ่ายทอด แลกเปลี่ยน ประสบการณ์ของประชาชนในชุมชน ถ่ายทอดความรู้ไปยังผู้สนใจภายในชุมชน และเป็นแหล่งบริการชุมชนในการจัดกิจกรรมต่างๆ ที่สอดคล้องกับความต้องการของประชาชน รวมทั้งนำองค์ความรู้โครงการหลวง ขยายผลความสำเร็จสู่การพัฒนาชุมชน เป้าหมายในด้านโครงสร้างพื้นฐานที่จำเป็น ด้วยกระบวนการมีส่วนร่วมของชุมชน และภาคีเครือข่าย ที่มาจากความต้องการของชุมชน จากการสำรวจชุมชน พบว่าในช่วงรอผลผลิตจากการเก็บเกี่ยว กลุ่มแม่บ้านได้มีการทอผ้าเพื่อนุ่งห่ม และขายในกลุ่มชุมชน ครูจึงเห็นความสำคัญที่จะให้ชาวบ้านต่อยอดผ้าทอกะเหรี่ยง สร้างรายได้ให้ชาวบ้าน และเป็นการเผยแพร่วัฒนธรรมการแต่งกายของชาติพันธุ์ชาวกะเหรี่ยง จึงส่งเสริมการขายออนไลน์ให้กับกลุ่มแม่บ้านบ้านแม่ฉางข้าว วัตถุประสงค์ของวิธีหรือแนวทางปฏิบัติที่เป็นเลิศ หนึ่ง เพื่อให้ประชาชนมีความรู้ในเรื่องการขายออนไลน์ สอง เพื่อเพิ่มช่องทางในการจำหน่ายผ้าทอกะเหรี่ยงแบบออนไลน์ กลุ่มเป้าหมายประกอบด้วยกลุ่มทอผ้าบ้านแม่ฉางข้าวจำนวน เจ็ด คน ถาต่า ออนไลน์สไตล์กะเหรี่ยง มีกระบวนการขั้นตอนการดำเนินงานดังนี้ หนึ่ง ศึกษาปัญหาและความต้องการพัฒนา สสช บ้านแม่ฉางข้าว สำรวจชุมชน วิเคราะห์สภาพปัญหาและความต้องการของกลุ่มเป้าหมาย จากข้อมูลพื้นฐานของชุมชน พบว่าหลังจากที่ว่างจากการเก็บเกี่ยว กลุ่มแม่บ้านได้ทอผ้าไว้ใช้นุ่งห่ม แต่ยังไม่มีการจำหน่าย ครูเห็นคุณค่าของผ้าทอกะเหรี่ยง สร้างรายได้ให้ชาวบ้าน และเป็นการเผยแพร่วัฒนธรรม การแต่งกายของชาติพันธุ์ชาวกะเหรี่ยง สอง วิเคราะห์สาเหตุของปัญหา สสช บ้านแม่ฉางข้าว ได้วิเคราะห์ปัญหาที่พบในชุมชน ในเรื่องการหารายได้เพิ่ม จากการขายผ้าทอ พบว่าชาวบ้านยังขาดความรู้ในเรื่องขายผ้าทอ และขาดการประชาสัมพันธ์ให้เป็นที่รู้จักของคนภายนอก สาม หาวิธีการแก้ปัญหา สสช.บ้านแม่ฉางข้าว ร่วมกันจัดทำแผน หลักสูตร ที่สอดคล้องกับความต้องการของกลุ่มเป้าหมาย ในเรื่องการหารายได้เสริม จากการขายผ้าทอ วิเคราะห์ ทั้งการวางขายตามตลาด และการขายแบบออนไลน์ ซึ่งได้วิเคราะห์แล้วว่า การขายออนไลน์ เป็นวิธีการขายที่ดีที่สุด ในการหารายได้จากการขายผ้าทอ สี่ จัดกิจกรรมแก้ปัญหา สสช.บ้านแม่ฉางข้าว ดำเนินการจัดโครงการส่งเสริมอาชีพในชุมชน ด้านการขายออนไลน์ เนื้อหาหลักสูตร ดังนี้ กิจกรรมให้ความรู้เรื่องการสมัคร Facebook การทำเพจ กิจกรรมส่งเสริมให้ความรู้เรื่องเกี่ยวกับการไลฟ์สดขายของ กิจกรรมสร้างเทคนิคในการโชว์สินค้าให้น่าสนใจ ห้า เก็บและวิเคราะห์ข้อมูล โดยเก็บวิเคราะห์ข้อมูลโดยการดูปริมาณจำนวนสินค้าที่ขายได้ในแต่ละเดือน ผ่านช่องทางการขายในชุมชน ขายให้กับชุมชนใกล้เคียง และขายออนไลน์ หก รายงานผล จากการที่ได้จัดกิจกรรมการเรียนรู้ การขายออนไลน์ให้กับกลุ่มทอผ้าในชุมชน เรื่องของการสร้างเพจ การไลฟ์สดในช่องทาง Facebook ทำให้กลุ่มทอผ้าในชุมชน สามารถต่อยอดให้ตัวเองมีรายได้อย่างยั่งยืน และพัฒนาจากเดิมที่ทอผ้าไว้แค่ใช้ในครัวเรือน ปัจจุบันสามารถสร้างรายได้จากการขายออนไลน์ และสามารถพัฒนาต่อยอดการขายออนไลน์ สินค้าในชุมชนได้ จากผลการดำเนินงานพบว่า หนึ่ง กลุ่มทอผ้ามีความรู้และทักษะเรื่องการขายออนไลน์ สอง กลุ่มทอผ้ามีรายได้เพิ่มจากการขายผ่านช่องทางออนไลน์ ประโยชน์ที่ได้รับจากการดำเนินงานพบว่า หนึ่ง ประชาชนกลุ่มเป้าหมายมีความรู้และมีทักษะในการขายออนไลน์ สอง ประชาชนกลุ่มเป้าหมายมีความสามารถเพิ่มมูลค่าสินค้าในชุมชนได้ สาม ประชาชนกลุ่มเป้าหมายมีรายได้เสริมจากการขายผ้าทอออนไลน์ ปัจจัยที่ทำให้ประสบความสำเร็จประกอบด้วย หนึ่ง กลุ่มทอผ้ามีความสนใจและให้ความร่วมมือ สอง ครูให้ความสำคัญและส่งเสริมความรู้ในกิจกรรมส่งเสริมอาชีพในชุมชนด้านการขายออนไลน์ สาม เพื่อนครูให้การสนับสนุนให้คำแนะนำในการออกแบบกิจกรรม สี่ ผู้บริหารสถานศึกษาให้การส่งเสริมสนับสนุนมีการนิเทศกำกับติดตามอย่างสม่ำเสมอและต่อเนื่อง ตลอดระยะเวลาการดำเนินงานพบปัญหาอุปสรรค คือ สมาชิกในกลุ่มบางคนยังพูดภาษาไทยไม่คล่อง ทำให้ไม่กล้าแสดงออก
การจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาอาชีพ เป็นการจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนให้ดีขึ้น นะครับ พวกเราเนี่ยในฐานะครูสรช มาร่วมกันพัฒนาคุณภาพชีวิต ของประชาชนบนพื้นที่สูงกันนะครับ เรียนรู้ร่วมกันสร้างสรรค์สังคม ขอบคุณและสวัสดีครับ